กาญจนบุรี มูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอก เปรม ติณสูลานนท์ มอบโล่เกียรติคุณให้กับโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ เป็นโรงเรียนต้นแบบการเสริมสร้างหลักพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง รุ่นที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ นายศราวุธ ศรีทันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ นายสุเมธ จันทร์เจือจุน ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครู โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ ได้รับเกียรติจาก ผอ.ผกามาศ อ่อนบรรจง และ ผอ.ขวัญยืน แปลงแดง ซึ่งเป็นตัวแทนจากมูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอก เปรม ติณสูลานนท์ ในการมอบโล่เกียรติคุณให้กับโรงเรียน เพื่อแสดงว่าโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ เป็นโรงเรียนต้นแบบการเสริมสร้างหลักพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง รุ่นที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติของผู้บริหารและคณะครู ได้แก่ นายสุเมธ จันทร์เจือจุน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวโสภาค สิริสวัสดิ์ทอง ในการเป็นวิทยากรต้นแบบการเสริมสร้างหลักพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และนายธนวัฒน์ เดชวงศา ในการเป็นวิทยากรต้นแบบการประยุกต์ใช้อริยสัจสี่ สู่ Active Learning โดยมีครูและนักเรียนร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญ ไหลวาริน รายงาน